สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี พามาชมบรรยากาศในรถ ขนดิน สาม เอ็ม ของหนองคายดินด่วน สิบสอง ล้อ นี่ครับ เอาดินมาส่งหน้างาน หน้างานเขื่อนกั้นตลิ่งพังแม่น้ำโขงครับ ที่เห็นอยู่หันแม่น้ำโขงครับพี่น้อง เป็นจุดที่ลาวส่งไฟฟ้าข้ามมาขายให้ประเทศไทย นี่ครับ จุดเสาไฟ นี่ครับ หน้างาน หน้างานประมาณห้าหกร้อยเมตรครับ โครงการก็หลักร้อยล้านนั่นแหละครับ นี่ครับ มีแมคโครยืนอยู่ประมาณสามสี่ตัว นี่ครับ หน้างานเอาดินมาเท ให้เบิ่งบรรยากาศในรถครับพี่น้อง หน้าฝนครับ ทุลักทุเลเนี่ยจักหน่อย น้ำมันก็วิ่งได้อีก ครึ่งวันเดินครับ แคทสามสองศูนย์ Next Gen เรา อ้าว หน้าจมแล้ว เอาถอย ถอยพี่น้องถอย นู่นครับที่เท ต้องระวังนะครับ รถมันหนักครับพี่น้อง ถ้าดินขาดปุ๊บนี่ ตกหลุมปุ๊บนี่ คือมิดล้อเลย สามหกศูนย์ก็ติดมาแล้วครับอยู่แถวนี้หน้างานนี่ สามหกศูนย์ก็ติดมาแล้ว ตกหลุมดินเหนียว นี่ครับบรรยากาศในรถ ผู้ใดว่าขับรถดำแล้วมันสบายกับเบิ้งครับพี่น้อง นี่ครับยกละ เทดินลง วันนี้ฝนตกไม่น่ออาจจะตกครับพี่น้องดูฟ้าดูจากฟ้าแล้วเพราะว่าฝนตกมาสองสามวันแล้ว หยุด ไม่ได้วิ่งงาน เพิ่งเริ่มวิ่งครับ โอ้ดินข้างกับบะหลายครับนี่ ดินเหนียว ว่าจะลงครับ โอ้ อ่ะอยู่ข้างๆนี่แหละครับเจ้า แคท สามสองศูนย์ จี ซี Next Gen ตัวใหม่ พาลงไปเบื้องหลังกระบะครับพี่น้อง ว่าดินจะติดหลายปะ โอ้ เครื่องยังสตาร์ทอยู่ ฝากติดตามครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าหน้างานนี้จะเสร็จตอนไหน คุณครับทีมงาน โอ้ กดติดไลน์ไปเลยครับ เล็กน้อย เล็กน้อยครับเล็กน้อย หน้างานก็จะโหดๆประมาณนี้ครับนี่ เสียนนท์ครับเสียนนท์ เสียนนท์อุดรธานี ผู้โซ่หัวปลาดุก ฝากติดตามครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ หนองคายดินด่วนสวัสดีครับ